เอาละและในคลิปนี้ก็อยู่ในลุคที่กูเพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้มึงดูผมกูเดี๋ยวเปียกจัดเลย ไม่พูดมากทำเพลงนะครับเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วย STOP ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเด้อเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและคลิปดีๆแบบนี้ ไปดูคลิปกันโลดสำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะมารีวิวรหัส ซึ่งในคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าที่ผมจะรีวิวเนี่ยเป็นรหัสที่แบบมีมูลค่าเท่าๆกันเลยนะครับราคา 639 บาททั้ง 3 รหัส เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าแต่ละรหัสเนี่ยมันจะแบบแตกต่างกันแค่ไหน หรือว่ารหัสไหนจะคุ้มกว่ากันนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกด้วย ไปดูกันเลย เข้ามารหัสแรกนะครับทุกคนรหัสนี้เลเวล 2401 นะครับ ก็เลเวลไม่ตันนะเหลืออีก 49 เลเวลก็ตันแล้ว ทุกคนก็ไปฟาร์มกันได้นะครับเงินเขียวนะครับก็เป็นเงินเขียวที่น้อย 200,000 บาทเองนะครับเงินม่วง 2,000 นะครับก็ถือว่าก็น้อยนะก็น้อยสำหรับเงินพวกเงินเบรีพวกเงินเขียวเนี่ยและนี่คือไอเทมเอาไว้เปิด PVP นะครับอันนี้คือผลบาร์กี้ถาวรด้วยนะครับคนดูเดี๋ยวผมเปลี่ยนผลให้มา มันค่อยตึงหน่อยไอดีนี่มีผลมังกรถาวรนะครับคนดูแล้วก็ผลฟินิกซ์ถาวรด้วยนะ นี่เป็นผลฟินิกซ์ที่ตื่นด้วยนะครับคนดูรวมๆแล้วก็สามผลที่ถาวรนะครับผลบาร์กี้ผลฟินิกซ์ตื่นแล้วก็ผลมังกรนะครับคนดูและนี่คือโยรุนั่นเอง จังจับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีหมัด God V2 ไหมถ้ามีเนี่ยก็ถือว่าแบบตึงเลยนะถ้ามีเนี่ยไปดูกันมากลับมาเมื่อคุณเตรียมตัวมาดีพอหมัด God ไม่มีสำหรับหมัด God V2 ก็ไม่มีนะครับคนดูหมัดที่เล่นอยู่ก็เป็นหมัดสายฟ้า V2 นะครับส่วนหมัดอื่นๆนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีหมัดอะไรบ้างนะก็ดูตามรูปเลยลืมบอกค่าหัว ID นี้ 2.5M นะครับค่าพลังเป็นสายอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันพลังผลปีศาจนะครับนอกนั้นก็เอาเป็นพลังป้องกันและพลังโจมตีระยะประชิดหรือว่าเลือดนั่นเองไอเทมมีโยรุนะครับโยรุมัด600ด้วยนะ V2 เปล่าเนี่ย V2 นะครับทุกคนโยรุ V2 นะมีดาบโคโค่นะครับดาบโพ V1 นะครับเลนโกคุเซเบอร์หอกคาตาคุริทูซิตะนะครับแล้วก็ดาบอื่นๆประมาณนี้นะครับ นี่ดาบสีฟ้าดาบเคียวก็มีนะเคียวเกี่ยวข้าวส่วนปืนนะครับทุกคนปืนบอมนะครับคาบุสะนะครับคันธนูของเผ่าสตรีนะครับปืนพิษนะครับแล้วก็ปืนอะไรไม่รู้เป็นปืนของกลุ่มโจรสลัดของแชงคูดอันนี้ผมจำได้แล้วก็ไอเทมเสริมพลังนะครับประมาณนี้มีหมวก GM มีแว่นตาโดฟามิงโก้ด้วยนะแล้วก็มีหมวกกันน็อกมีหมวกลูซี่นะครับผลปีศาจผลยางยืดนะครับผลแสงแล้วก็ผล diamond นะฮาคิที่เล่นอยู่นะครับเป็นฮาคิสีเขียวนะครับคนดูส่วนฮาคิสังเกตฮาคิ V2 นะต้องบอกก่อนนะครับ ID นี้ไม่ใช่ ID เกตันมันคือ ID เทพนะครับคนดูเดี๋ยวเรามาดูสีฮาคิว่ามีสีฮาคิอะไรบ้างใน ID นี้มีสีเหลืองนะครับสีเขียวสีฟ้านะครับสีส้มสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีรุ้งนะครับคนดูเนี่ยกดซ้ายสีรุ้งเลยเผ่าที่ใช้อยู่นะครับเป็นเผ่ามิง V3 นะก็ถือว่ายังตึงอยู่แค่ผลถาวร3มันก็ตึงแล้วผลฟินิกซ์ผลมังกรผลบากี้เข้าไปอีกโอ้โห ตึงไปดู ID ต่อไปกันเลย ก่อนจะไปดู ID ต่อไปนะครับ ทุกคนก็ขอแนะนำร้านขาย ID Blox Fruits จะมีไก่ตาและรหัสเทพด้วยนะครับคนดู แล้วก็มีกล่องสุ่ม1บาทด้วยนะเดี๋ยวเรามาจัดกันด้วยฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นลด 30% ด้วยนะครับสำหรับเผ่า V4 ขั้น 10 เผ่าปลานะ จาก 449 ลดเหลือ 314 บาทโคตรถูกลด 30% อันนี้เลยนะครับอย่าลืมมาจัดกันด้วยลดภายใน 1 เดือนเท่านั้น และนี่คือ ID ที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้แล้วคือ ID นี้นั่นเอง 639 บาท ตามรูป 100% นะจ๊ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปนะครับคนดู ไปดู ID ต่อไปกันเลย ค่าหัว 5.6M ยังเยอะ โอ้โห 5.6M เลยเหรอ ID นี้นะครับ เลเวลตัน เงินเขียว 100,000 เงินม่วง 5,000 นะครับ เอาตรงนะรหัสเทพรหัสโหดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเงินเยอะก็ได้นะทุกคนดู เอาไว้เปิด PVP เล่นนะครับและนี่คือไอเทมเอาไว้เปิด PVP จ้าบสุดๆไอ้เหี้ยสามดาบโซโลเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีง่ายๆนะครับบอกไว้ก่อน ผลโมจิอีกด้วย แถมยังมีหมัด God ด้วยนะคนดูหมัด God V2 และกีตาร์บุ๊กด้วยนะคนดูไอเทมเดี๋ยวเรามาดูไอเทมกันโยรุ1ดาวโอ้โห กดเล่นเลยละกันสองดาบโอเด้งนะครับมา600เกือบตันสามดาบโซโลโอ้โห แม่งเอ้ยเซตแดงๆ3เซตโอ้โหอย่างตึงบิชินโตะดาบบิ๊กมัมดาบคาเวนดิสเลนโกคุดาบอะไรไม่รู้เซเบอร์ซูซุยซังไดหอกาตาคุริทูชิตะวาโดและดาบอื่นๆประมาณนี้นะครับคนดู ดาบม่วงดาบฟ้านะครับประมาณนี้โหกดเข้ามาก็แบบเจอผ้าคลุมสีแดงๆผ้าคลุมที่แรที่สุดแล้วนะครับอันนี้คือไม่น่าจะมาอีกแล้วนะครับสำหรับผ้าคลุมตัวนี้นะแรสัตว์น่าจะแรกว่าผ้าคลุมหนวดดำอีกนะครับโคตรแรแล้วก็อันอื่นนะครับประมาณนี้นะครับมีหมวก GM ด้วยนะมีหมวกลูซี่ด้วย ผลแดงๆนะครับผล diamond นะครับแล้วก็ผลอื่นๆประมาณนี้นะครับคนดูตึงๆทั้งนั้นเลยผมลืมบอก game pass สำหรับ ID เมื่อกี้ไปนะครับ game pass ID เมื่อกี้ก็คือมีตามรูปนะทุกคนก็ไปดูตามรูปได้นะครับสำหรับว่ามี game pass อะไรบ้างส่วน ID นี้มี game pass โยรุเงินคูณ2และเรือนะครับคนดูก็ ID นี้มี3 game pass นะครับส่วนผลถาวรเดี๋ยวเราไปดูผลถาวรกันว่ามีผลอะไรบ้างนะต้องไปดูที่เกาะเต่าคนดูไปดูกันเลยผลตื่นผลถาวรมีผลเสือนะครับ1แล้วมีผลเสือกดเข้าไปเลยและมีผลอะไรอีกมีผลโมจิด้วยนะคนดู ID นี่นะสรุปก็คือมีผลเสือและโมจิถาวร2ผลนะครับผลตึงๆถาวร2ผลเลยคนดูอย่างเอา แปลงร่างกันเป็นแมวป่า <laughs> ส่วนฮาคิ ID นี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีฮาคิสีอะไรบ้างนะหุยไอ้เหี้ยคนดู มีเกือบทุกสีนะคนดูเท่าที่ผมเห็นแล้วสีแดงก็มีเนี่ย โห ขาดแค่สีขาวแล้วก็สีชมพูนะครับแล้วก็สีอันเนี้ยประมาณสีนะครับที่แบบไม่มีนะนอกนั้นก็มีหมดแล้วนะครับโอ้โหอย่างเยอะแม่งมึงซื้อหมดเลยเหรอเนี่ยกูว่าแล้วทำไมเงินม่วงมึงน้อยจัง <laughs> ไปดู ID ต่อไปกัน ID มูลค่า639 บาท ID สุดท้ายแล้วโห เข้าเกมมันก็ใส่หมวกกันน็อกเด็กแว้นเลยนี่ว่า หมวกกันน็อกอันนี้วิ่งเร็วจัดเลยนะครับ มาไปก่อนโอ้โหดูดิดูดิผิวจัด ID นี้นะครับผลสายฟ้าตื่นและผลสายฟ้าถาวรด้วยนะคนดูก็ตามรูป 100% เลยแล้วยังมีหมัดก๊อต V2 ด้วยนะครับแล้วก็กีตาร์บุ๊กและ2ดาบโอเด้งฮาคิ4ลงด้วยนะส่วนค่าหัว ID นี้ 3M นะครับคนดูเปิด PVP ตึงๆคือเซตแบบทุกคนรู้จักเซตทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแบบเซตโหดจัดเป็นเซตอมตะเลยนะครับเป็นเซตอมตะนะครับเซตนี้อมตะสัสๆเลยแบบไม่มี combo ตายตัวนะครับสำหรับเซตนี้นะฮาคิสีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันมีแค่สีลุงสีเดียวเลเวลตันนะครับ ID นี้เงินเขียว15ล้านเงินม่วง 5,000 นะครับส่วนเผ่าที่ใช้อยู่เป็นเผ่าปลา V4 ขั้น10นะครับคนดูก็ตึงๆไปเลยค่าพลังอัพเป็นสายพลังดาบนะครับแล้วก็นอกนั้นเป็นพลังป้องกันและพลังโจมตีและประสิทธิ์นะครับส่วนไอเทม2ดาบโคเด้งเชียวนะครับแล้วก็บิซินโตดาบอื่นๆประมาณนี้นะครับคนดูมีโพ V2 ด้วยนะเซเบอร์ V2 ก็มีนะครับส่วนหอกคาตาโคริก็มีคาโบสะด้วยนะหมวก GM นะครับคนดูผ้าพันคอ3 4ก็มีนะครับคนดูนะผลสีชมพูนะครับผลเลือผลสั้นนะครับแล้วก็ผลแมกมาผลยางยืดนะครับผลไดมอนด์ผลบุ๊กผลดำผลทรายผลน้ำแข็งและผลนกนะครับทุกคนแล้วมีกระจก1อันด้วยนะไม่ใช่ว่าจะมีผลสายฟ้าตื่นอย่างเดียวนะครับ ID นี้ยังมีผลพ้าตื่นผลหนูดำตื่นผลน้ำแข็งตื่นและมีผลแมกมาตื่นด้วยนะครับคนดูแถมยังตื่นทุก skill อีกด้วยโอ้โหราคา639 บาทไม่มีอีกแล้วไปจัดกันได้ลิงก์เว็บใต้คลิปนี้